ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกผมนะช่องอะไรเกม Minecraft ครับกับ Minecraft ที่มีชื่อว่า Minecraft ตะลุยเซิร์ฟครับผม วันนี้ครับอยู่กับใครบ้างฮะ เดี๋ยว
เอ้คนเดียว
ไอ้เมื่อกี้มีคนมาหมุนแข่งกับคุณด้วย <laughs> มันชื่อว่าบอนซ่า
<laughs>
<laughs> หมุนดิหมุนโชว์มาหน่อยเอ้ย <laughs> รู้สึกว่ากระดูกคอคุณจะไปแล้วหรือเปล่าคุณวิว วันนี้ครับอยู่ในเซิร์ฟอะไรฮะลืมบอกชื่อเว้ย
ไปแล้ว Develop ครับ
Developcraft ครับก็ใครอยากตามมาก็คือดูใน description ฮะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็น IP ไว้นะเป็นเซิร์ฟเวอร์ชัน1.8 มั้ง 1.7 มั้ง <laughs> ประมาณ 1.7 ไว้ถึง 1.1 เลยนะครับ ก็โอ้ 1.10 นะฮะ โคตรเทพอะเซิร์ฟเนี่ย
โอ้
มันหลายเวอร์ชันมากเลยเนาะ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมเล่นก็คือเวอร์ชัน1.8.9 นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็สมัคร
ไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ จัดไปพี่น้อง จึดึง <laughs> เป็นเซิร์ฟแนวอะไรเนี่ย เอ้า เป็นเซิร์ฟแนวนี่เลยครับ
อ้าว
เป็นมินิเกมนะครับ มี Survival
มี agar.io ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเฮ้ย จริงเหรอ โอ้ Counter-Strike Block Hunt ครับ
มันข้างขวาตรงบอร์ดอ่ะ
SkyWars ก็มี
เออ
MineZ ก็มีครับผม โอ้โห
ไหน Counter Strike อ่ะ
มีโอ้มาดูของขวาดิ
โอ้โห
Hunger Games ครับ Kit Battle แบบ VV กันมีเว้ย ไหน
ลอง agar.io ไหม
เอก้ามันอันไหนวะ
อันบนสุดอะตรงกลางอะ
บนสุดเลยเหรอ ไหนวะเออเบก้าเอก้านะครับ จัดไปพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเล่นเอก้าเอา
อ้าว
ทับจอย เอ้ย นี่ไง ต้องพิมพ์
อ๋อ
นี่ไงเอ้ย
จอย
เอาเอ้ย
เออ
มันกินยังไงอะ
โอ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ มันกินไงฟิลจ๋ามาขอกินหน่อย
ก็เดินไปชนเลย อย่า
ขอกินหน่อย
โอ้
<laughs> เอาชิบหายโดนกิน
เอาใครกินใครนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยหนุกดีหนุกดี
เออ
เหมือน
ไหนเอามี skin ครับแล้วก็มี hat drop to ไหนเดี๋ยวเซโอ้โหแม่งโคตร big บอกเลย อ๋อ มันต้องกด F5 เนาะ เอ้า
บ๊ายบาย
เดี๋ยว ฟิลนักหลอยดากในตำนานดีกว่า
<laughs> ต้องกด F5 กด F5
ใช่ครับ เอ้ยเอาเอ้ย
นะครับเก็บเก็บกินกินกิน
คุณฟิลจ๋า ฟิลเอ้ยหลบดิเอา
มีเกียร์ อุ้ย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 
โดนกินหลายรอบแล้วเนี่ย
เอ้าเอาทำไมโดนกินอ่ะ
แมนคุณฟิลเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวรอก่อนเอ้ยอย่าดิ
เอ้า
ฟิลมาคุ้มกันหน่อย
เขาอุตส่าห์เดินหนีแล้วนะเนี่ย
ฟิลมาคุ้มกันหน่อย ฟิลช่วยด้วย
อย่าเดินเข้าวงนะอย่าเดินเข้าวง
ช่วยด้วยช่วยด้วยเออ
อย่า
เอ้าชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า โดนใครกินโอ้โหโอ้โห
โดนใครมันหลอยดากอีกแล้วเนี่ยโธ่เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน แมน ไหนวะคนไปไหนกันหมดฮะตอนนี้โอ้โหสกอร์
เดินมาไกลแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคนมันน้อยใช่ไหม
นู่นไงนู่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
เราถึงติด top ของกระดานเนี่ยใช่ไหมคนมันน้อย
อ่าฮ่าฮ่า
ฟิวกินมันฟิวเอาเลยเ
มันเร็วกว่ามันเร็วกว่า
ดี๋ยวดูซิ โอ้ยเดี๋ยวจะมาฝั่งนี้ดิ อุ้ยระวังหลังอุ้ยฟิวเดี๋ยว
อ่าฮะ
โอ้ยต้องฟาร์มแล้วต้องฟาร์มแล้วจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวกินไปเรื่อย
เดี๋ยวเจอโอ้โห
ๆเฮ้ยอาหารอาหาร อาหารนี่คือความเร็วหรือเปล่าเฮ้ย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 
ฟิวข้างหลังอะข้างหลัง ฟิวข้างหลังโอ้ช่วยด้วยฟิวช่วยด้วย
เอา
ฟิว มันตามมาแล้ว
เอาเอาเอา
ฟิวข้างหลัง
เริ่มใหญ่แล้วหนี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 
โอ้ยโอ้ยฟิวเท่าไหร่แล้วอะ โอ้โหผมร้อย
200 เฮ้ยโดนมันกินอ่ะโดนมันกินตูด
กว่าเออช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยมันมาแล้ว
โอ้โหสีชมพูโคตรใหญ่ตรงนู้น
ไหนวะโอ้โหสกอร์600ไม่แปลกเลยเนาะ ไหนมันต้องกินคนอื่นดีกว่าถึงจะได้แบบอาหารเยอะเยอะหน่อยนะฮะเดี๋ยว
แล้วส่ง
เอ้า level up แล้ว
อ่า
มี Agar ด้วย
เวลสี่แล้วเวลสี่
โคตรแจ่มมาบอกเลยครับก็ใครอยากเล่นครับตามพวกเรามาได้เนาะใน description ถ้าบอกรอบที่ 2แล้ว
ใช่
<laughs> ไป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 แมนแมนไหนโอ้โหสีชมพูอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอยู่มาใกล้นะเฮ้ยฟิวตายเหรอเมื่อกี้
ยังยังยัง
เอาเหรอ
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
<laughs>
ทำไมผมเห็นเหยื่อสีน้ำเงินทำไมมันสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้ามันแปลกมันเล็กไปปะ
ฮะ
เดี๋ยวลองไปกินเหยื่อสักนิด ซึ่งตอนนี้นะผมกินใครไม่ได้เลย
กดยิงได้ด้วยเหรอ
ไหนยิงเหรอยิงน่าจะการแบ่งตัวอู้ช่วยด้วยเดี๋ยวช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยมันเราสกอร์มันเท่ากันไม่ใช่เหรอจะกินกันได้ไงน้อง เธอ
เท่ากันอ่ะเออ
แดกแม่งเลย ใช่โอ้โห
อ้าว
มัน
ทำไมอยู่ที่โหล
ฮะ <laughs> ช่วยด้วย
ที่โหลของบอด
โอ้กินเลยโอ้ชอบกินเอาทำไม180กว่าเองทำไมต้องสกอร์มันเยอะกว่านะเดี๋ยว ทำไม
เอ้า
ผม big กว่าเว้ยรู้สึกเหมือนผมจะ big กว่านะ
ฮะ ดูสกอร์ไว้ดูสกอร์ไว้
ฮะสกอร์
อาจจะตายได้เขาไม่ดูสกอร์
จริงเหรอโอ้โห1,000เจ็ดแค่
โอ้เมื่อกี้600
อะไรวะมันเกิดการกินอะไรขึ้นมาเนี่ยต้องรีบฟาร์มแล้ว
กินใครเข้าไปนะ เฮ้ย
อู้
อันล็อกแกนฮิตคืออะไร
อู้ฮะ
อ๋ออันใหญ่ขึ้น อ๋อสามารถยิงได้แล้วหรือเปล่า
ไหนวะลองคลิกขวาดิ ซ้าย ขวาเอ้าทำไมเราเป็นอย่างนี้วะ โอ้โอ้ค่ะ โอ้
เวลห้าแล้วเนี่ยเอาตาย
พอ โอ้ยเย่เดี๋ยวไปล็อบบี้กันดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวไปมินิเกมอื่นกันบ้างเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นเนาะ ไปเดี๋ยวกลับล็อบบี้กันเลยดีกว่าจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยที่สองอะ
อ่ะคุณออกมาได้ยังเนี่ย <laughs> คุณยังบ้าอากาเนี่ย ผมนี่หัวร้อนเลย หัวร้อนหัวร้อนเลย ไหนดูซิออกมายังคุณฟิลเอ๋ย เราไปอะไรกันดีครับ
ไม่ออก
Block Hunt ไหม Block Hunt ก็เล่นแล้วเนาะ อะไร
อ๋อ
Counter Strike <laughs> เอาวะ
กดกระโดดคือการแบ่งตัวเหรอ
อ๋อไม่รู้อ่ะ จะให้ผมเข้าไปอีกทีไหมเนี่ย ไหน
เฮ้ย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 โดนกิน
ฟิลนายออกมาซะ
นะ
ออกมา
เดี๋ยว
<laughs> ยังติดใจใช่ไหม
ใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวผมระหว่างนี้
อยากกินไอ้นั่นให้ได้อะ
ผมเดินไปดูเซิร์ฟรอแป๊บ เป็นล็อบบี้ตรงนี้เลยครับแล้วก็ข้างบนมีตัวอะไร <laughs> ฮัลโหลคุณนายเดี๋ยว ฮัลโหลนายจ๋านี่นายได้ออกกล้องเลยนะ ไปดูได้นะ TaiGn Channel ช่องกากๆช่องนึงอ่ะ
พิมพ์บอกเลยพิมพ์พิมพ์
<laughs> นาย
พิมพ์ด่าเลย ด่าตัวเองไง
<laughs> เฮ้ยคุณออกมาได้ยังเนี่ยเดี๋ยว
<laughs>
ไปดูก่อนสิมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามินิเกมที่เราจะไปดูต่อไปผมลองไม่เอาดีกว่าไม่เข้าแล้วออกยังไงเนี่ยCounter Strike นะครับก็มันต้องโหลด texture pack อย่างเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยว เฮ้ยมันออกไม่ได้อ่ะ
ฮะออกอะไรอ่ะ
มันต้องแบบว่าต้องไอ้นี่เว้ย Counter Strike คือว่าต้องโหลด texture pack เซิร์ฟนะครับผมก็กดไม่ดาวน์โหลดไปนะครับเพราะว่าถ้าดาวน์โหลดไปมันจะเกิดอาการบั๊ก มันคือมันไอเทมเว้ย มันจะเหมือนเลยแต่เราจะออกยังไงวะลองดิ เดี๋ยวเราอ๋อออกแล้ว <laughs> นี่ไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูน้ำใน Counter Strike เนาะเราไปไอ้นี่ดีไหมฟิลKit Battle เอาไหม เอาเปล่าเดี๋ยว ผมลองไปคนเดียวดูแล้วกันรอคุณฟิล arena หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูซิมีใครเข้าซอกไส้กันแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ลืม อู้นี่ไงนี่ไง เอาเดี๋ยว อู้เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหโอ้โหอะไรเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันยืนข้างๆไม่เป็นไรวะเนี่ยโอ้ ธนูอ่ะนักธนูอู้นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาดิมาดิอู้นี่ไง ตีไม่ได้ด้วยโอ้ฟิลมาช่วยหน่อย อยู่ใน
ฮะ
Kit Battle โดนคนลุมดักโอ้ fuck
อ้าว
fuck off
ลืมด่าเหรอ
โอ้
ฮะ
โอ้โอ้คนลุมดักเอ้าโอ้ยเฮ้ยโอ้ติดไฟอีก เอาเลยโอ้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  โอ้โหนี่ไงนี่ไงล่ะโอ้โหนี่สะบัดเมาส์แบบรุนแรงมากโอ้โหตายไปหนึ่งนะครับเอื้อตาย <laughs> พอ Kit Battle สำหรับคนกากอย่างผม มันอยู่ด้วยกันไม่ได้พอ อะ เราจะกลับยังไงเนี่ย เฮ้ยผมจะกลับยังไงวะ
ล็อบบี้หรือเปล่า
ไม่นะ
ล็อบบี้ได้ไหม
มันให้ขึ้นว่าอะไรวะ You may only give us command command command
เอ๊ะ
กลับยังไงอ่ะเดี๋ยว <laughs> ขอ unlock ของก่อน มันมีรู้สึกมีอันไอเทม unlock ให้ด้วยได้อะไรมา ดูสิ โอ้ซัมเปอร์นะฮะ <laughs> มันออกยังไงเนี่ย เดี๋ยว ออกไงวะ ออกยังไงออกยังไงออกยังไง ล็อบบี้
อ๋อ
ล็อบบี้ก็ไม่ได้นะ What
ออกเกมเพิ่มใหม่เอ้ยไม่ใช่ออกเซิร์ฟเพิ่มใหม่
ออกเซิร์ฟเข้าไม่เลย ไม่นะ โอ้ man เดี๋ยวเราลองออกตรงนี้นะฮะ เดี๋ยว รอสักทีไงโอ้มีชุดเพชรแล้วเท่อะเท่ได้ล่ะดูดาบพี่ไอ้น้องนี่ไงนี่ไงแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง เธอโอ้โอ้โอ้ลืมกินมัดรูมโอ้เห็ดน้อยอู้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  นี่ไงอู้อู้สวยสวยสวย โอ้โอ้ชิบหายฟักอ้าว <laughs> ตุตายอีกแล้ว แล้วเราจะ ออกยังไงเอ่ย เฮ้ยผมออกไม่ได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวอ๋อกดแล้วกดแล้วกดแล้ว <laughs> โอ้ย นี่เรียบร้อยฮะคุณฟิลคุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนู้น
ผมไปคิด battle มาตั้งนานเราไปเซิร์ฟไหนกันดี เอ้ย
นะฮะ
ผมอยากเล่น Hunger Game ว่ะ นี่ไงมาคุณฟิลเข้า Hunger Game มาเลยฮะ เดี๋ยว
เกอร์เหรอ
ใช่ใช่ใช่ทำไม map มันคุ้นๆวะ <laughs> รีบเข้ามาเลย ตอนนี้ก็โอ้โหไม่มีคนเลยอ่ะ ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนรีบๆเข้ามาหน่อยนะ ไม่มีคนเหงาจังเลย เข้ามายังคุณเข้ามายังคุณเข้ามายังไหนวะ มีแต่คนอะไรไม่รู้อ่ะมีคนไม่กี่คนเองฮะตอนนี้นะฮะ <laughs> ซึ่งเซิร์ฟก็ถือว่าลื่นนะผมว่าลื่นเลยเนาะ
โอเค
ลื่นแบบลื่น
ลื่นลื่นลื่น
พื้นอะแบบไม่กระตุกเลยสักนิดนะฮะถ้ากระตุกน่าจะเป็นเพราะเน็ตตัวเองแล้ว ใช่ไหม
ได้
คุณมายังเนี่ยมายัง
มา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 ที่ไหน
ฮะ Hunger Game ไง
อ๋ออยู่เอกา
บ้าแล้ว <laughs> ทำไมไม่ออกมาสักทีเนี่ย
เออเรียบร้อยจีจี
<laughs> คุณเป็นไร
ได้
เอื้อ โถรีบมาเลยฮะคือเกมอะ มาครับตอนนี้เขารู้สึกว่าคน
เอ้ยเจอแอดมิน
ฮะ
แอดมินรออยู่
รออยู่ได้ไงคุณเร็วๆสิผมอยากเล่นเลยคือไปมาแล้วด้วยว่ะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่มาห้องนี้ SG3 นะครับจัดไปเดี๋ยวก็มีคนตามเข้ามาเองเนาะ มา
สามใช่ไหม
ใช่แล้วแหละมีคน3คนเลยฮะเดี๋ยว
เอ
มีเทพอะไรเนี่ยเราไม่มีคอยแล้วเราเพิ่งมาเล่นน่ะ รู้สึกยากจนมากครับตอนนี้มีทั้งหมด3คน มัน <laughs> ต้องการคนอีกกี่คนเนี่ย เอ้ย4คนแล้วเว้ย4คนแล้วเว้ย มา
ต้องกี่คนนะ
น่าจะสัก5คนน่าจะเริ่มได้แล้ว
อีกสองอีกสอง
2อะ
หกหก
โอเค4คนแล้ว ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีคุณฟิลเป็นพรรคพวกนะฮะ ถ้าเราแพ้นี่อายแล้วนะอายเขานะ โธ่เอาดาบดีกว่าซื้อเซตดาบแล้ว เดี๋ยวซื้ออะไรไปอีกดีซื้อยา ฮะไม่มีคอยเหรอ
อีกหนึ่งคนซูมอะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้โหการเดียน การเดียน
การเดียน
มาแล้วมาแล้ว
วิงการเดียนเลดิโอซาไม่ใช่ <laughs> 8 คนแล้วครับเอ้ยเวลผม
ไม่นะ ใช่ ตัว 20 20 วิ20 วิ
20 วิใช่ไหม เดี๋ยวเราจะทีมคุณฟิล2 คน
ไอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนู้น skin คุณเนาะ
ไหนวะ
นั่นแหละริมสุดนั่นน่ะ
ใครวะ
นั่นน่ะเสื้อแดงอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหนวะ
ซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีก
ซ้ายอีก ผมมองไม่เห็นเลยนะ <laughs>
อ้าว ไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยไปดิไปดิ
ไปเร็ว
รีบเร็วรีบเร็ว เอาเว้ย
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปตามมันนี่ตามมานี่ตามมานี่
โอเค
คุณฟิลแล้วผมมีแอปเปิลทองอยู่
กองกอง
เฮ้ยดักข้ามมาเลยมันมีคนเอาแล้วเอาไอ้นี่เลยเอาอีนี่เลยตามมาตามมา
เนาะ ไม่มีอะไรเลย
นี่ฟิลตามมาฟิล นี่ไงฟิล
ตีมันตีมันสิ
5 4 3 2เฮ้ยเราเนียนก่อนเอาเลยฟิลฟิลเอาเลย ฟิลเลยฟิลเอาเลยฟิลเลย
ไม่มีดาบเลยอะ
มีไวอยู่มีไวอยู่ เรียบร้อย ฟิลหันไปฟิลหันไปเอาไปทองอีกลูกนึงเอาไป
เออ
ดาบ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 เก็บเก็บเก็บ
<laughs> จริงจัง
มาครับ TaiGn หัวร้อนฮะในพันนี้ <laughs> อุ้ยผมมี ender chest ด้วย ไปไหนดี
Ender Chest ทำอะไรได้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย care package เหรอ
อะเดี๋ยว
โอ้
มันบอกอะไรอ่ะ20ฟรีกล่องเหลือกล่องอีก20อันนะ
อ๋อเห็นเหมือนมันจะบอกกล่องเนาะใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยกินอาหารดีกว่า ตอนนี้ผมมีดาบไม้ครับแล้วก็มีชุดเกราะธรรมดา โอเคแล้วก็มีแอปเปิลทองคนละลูกใช่ไหม
เหลือห้าคน
เอามาดูดิ กางเกงขอ เรียบร้อยในอันนี้มีปะ ไม่มีแล้วเอ้ยผมมียา regen ด้วย
มี redstone นะ
เนี่ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน หมดหรือยังวะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เหลือ5 คนนะครับ คนที่ทีม4 คนเฮ้ยมีทีม4คนด้วยเหรอ
เกิดการหัวร้อน
บ้าเหรอมันก็ต้องเหลือ 3คนปะใช่ไหมเรามี2คนใช่ปะล่ะ
เออ ใช่
เฮ้ยโอ้โหตอนนี้เขาน่าจะของฟูกันแล้วรีบตามมาเลยรีบตามมารีบตามมาเลย
อืม
กินอาหารก่อนนี่ไง แล้วตรงนู้นกล่องนี้มันมันเอานี่ไปแล้วนี่ใช่ปะ โอเคเปิดแล้วเราไปฝั่งนู้นดีกว่า
เอาอย่าง
ตรงกลางขอ นี่ไง4คนครับเหลือ 2เฮ้ย
สี่คน
ฟิวเอาไง
หึ
เอาไง
ไหน
เราเหลือ2 รุม 1แล้วนะ
ยัง อ้าว
เอาเปล่า โห
เอาเลยเปิดหาของ
เรารอเนี่ยฟิลรอของเลย
เบ็ดตกปลา
เบ็ดตกปลาเหรอใช้เป็นปะ
ไม่
นี่ไงมี
ให้เป็นอยู่ให้ศัตรูห่าง
เรารออยู่ตรงกลางเอาป่ะเฮ้ยมัน deathmatch แล้วอะ ชิบหายแล้ว
อ้าว
เฮ้ยไหวอยู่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 
มีดาบอะไรดีๆไหม
เอาชิบหายแล้ว
อ๋อ
ยังไม่ได้อะกินก่อนสวยเอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้โห นี่ไงนี่ไง เอามาล่ะเอามาล่ะ ฟิวเลยลุมัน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 
บัฟกันบัฟกัน
ปั๊บแล้วปั๊บ หนีไปไหนล่ะหนีไปไหนล่ะ หนีอีกหนีอีกเอาหนีหนี มันหนีจริงๆว่ะ
90 วิจะจบ
เฮ้ยฟิวช่วยด้วยฟิว ฟิวช่วยด้วยฟิว โหตายตาย นั่นไง เอาเลยฮะ
เอาตีผิดคนนี่หว่า
โถ
ตีผิดคน
โถ อะไรเนี่ย What the fuck คุณฟิว ฟิวโชว์โซโล่ โหไม่ผมรู้สึกเหมือนจะโดนแรงเอาดิเอาเลย
อู้ตายตายตาย
นั่นไงคุณพลาดเลย
เออ skin สีแดงเหมือนกันอะ <laughs> จริง
ชิบหายแล้วก็คิดดู the fuck
เอ้ย เว็บคุมเกมมิ่ง
โถ่ไปเดี๋ยวเราออกดีกว่าเฮ้ยรู้สึกเกิดการเมาอ่ะเมื่อกี้ อะไรวะโดนอุตส่าห์มีตั้งสองคนเราแพ้ โถ่ ไปมีเซิร์ฟอันไหนน่าเล่นอีกบ้างฮะตอนเนี้ย อะไรดีเฮ้ย SkyWars SkyWars SkyWars
อ่า กายวอลเหรอ
SkyWars ผมเดี๋ยว
บอกฮันนะบอกฮัน
ฮะ
คิดแบทเทิลแมว
Block Hunt มันน่าจะนานเนาะเอาไอ้นี่ว่า SkyWars จบไวๆทำไมมีสองคนวะ
ไปสกายวอล แพ้ไวๆอ่างมีสองคน
ตัวเครียดเลยเอาสัก เอาลองนี้สองคนมันเริ่มเกมแล้ว
ไม่ได้นะ
โห ลองอ๋อไม่น่าจะได้นะฮะอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้
บีซ่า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 มา มันต้องการกี่คนเนี่ย เดี๋ยว
500
500เอ้ยเดี๋ยวมันเยอะไป นี่ไงเข้ามา สามมาแล้วฮะ เริ่มได้ยังน่าจะประมาณ 4-5 คนเนาะ โอ้ยมีแค่3คนต้องเซิร์ฟเนี่ยเหรอ โถอยากเล่นมากเลยเนี่ยตอนเนี้ยเราออกดีกว่าไหม ออก โถรู้สึกเศร้ามากเลยครับตอนนี้ <laughs> คนมันน้อยเกิน ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะเป็น
ลองบล็อกฮันดูบล็อกฮัน
Block Hunt เหรอได้เราไป Block Hunt กันดีกว่านะ Block Hunt จ๋านะอยู่ไหนเอ่ย Block Hunt อยู่ไหนวะ นี่ไง โอ้โห เดี๋ยว ผมหลุดได้ไงไม่รู้
ฮะ
เงือบเลยบล็อกฮันมีคนป่ะเมื่อกี้ มีป่ะมีป่ะ
อันเดียว
ไม่มีใช่ไหมโอเค งั้นเดี๋ยวว่ามาตะลุยได้แบบอย่างนี้นะครับ
มีไหม
ประมาณนี้นะฮะเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟมินิเกมแบบโคตรโคตรลื่นลื่นพึดเลยอ่ะ ไม่ lag เลยนะฮะที่เราเล่นกันใช่ไหม ก็ขอให้น้องๆทุกคนเข้ามาช่วยกันหน่อยนะเข้ามากันหน่อยนะไม่มีคนเล่นเลยเนาะเมื่อกี้
ใช่
ก็น้องๆทุกคนก็เข้ามาช่วยกันหน่อยครับก็อยู่ใน description นะฮะก็วันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะในคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆนะครับสำหรับช่องผมช่องคุณฟิลแล้วก็ช่องตะวัน ช่องฮาริ
ใช่
ทุกช่องแม่งอ่ะเอาเลย <laughs> ก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายนะคุณฟิล
บ๊ายบาย
โอเคครับพบใหม่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เป็นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ